เรเข้ามาเรเข้ามาทางนี้เลยจ้า มาดู challenge แต่งหน้าเค้กกันเร็ว อย่าลืมชวนเพื่อนมาดูนะ ระวังตัวยาฮู ดึกป่านนี้ยังมีลูกค้าในร้านขนมอีกเหรอ จอมโจรแคนดี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าโจร แกไม่รอดแน่ แน่จริงก็มาสิ ตามมาให้ทันซิ อย่าท้านะใหญ่ตัวแซบ Challenge Time จะมีอะไรโผล่มากันนะ Yes เค้กและข้างบนลูกอม <gasps> แม่เจ้า แล้วทำไมของฉันมันเล็กกระจิ๋วหลิวอะ ไม่ยุติธรรมเลยอะให้ตายสิจอช อย่างน้อยก็ใช้งานได้นะ ดาบนั้นมาของเด็กเล่น ดูนี้ซะก่อน กินชาตินี้ ชาติหน้าเกิดมาเป็นยาย่าก็ยังไม่หมดเลย หมุนได้ ออกมาเลยจ้ะลูกแม่ หน้าตาหน้ามัมว้าวว้าวว้าวตกแต่งลงไปบนเค้ก เค้กแคนดี้ขยี้หัวใจ แม่จะฟาดให้เรียบเลย <laughs> จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ปิ๊งล่ะ ใส่ปากเข้าไปเลย บอลลูนยักษ์จงออกมา ในที่สุดก็ทำได้ เจ๋ง จากนั้นก็ถึงที่เด็ด เจมแคนดี้กระจายสวยไม่แพ้ของใครเลยนะ ผลงานฉันเอง ทั้งสวย ทั้งฉลาด ฉันนี่มัน perfect จริงๆเลยอะ ชีวิตมันแสนหอมหวาน เหมือนของฉันได้ไงอะ <gasps> ต้องใช้กรวยซะหน่อยละ เพื่อนสาว สนใจแบ่งมือนี้บ้างปะไม่มีปัญหา ใส่มาเยอะๆเลยนะ เตรียมรอดูผลลัพธ์ให้ดี พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อน เธอกำลังจะบินแล้วอะไม่เห็นบินเลย เดี๋ยวเนอะน่ะเก็บกวาดหน่อยไหมอะ เค้กน้อยคอยรัก รอเวลาตกแต่งให้สวย ช็อกโกแลตบอลอันเล็กก็จิ๋วเดียวเองอะส่วนฉันได้เป็นถังเลย ลุยละ อร่อย หอมหวานสดปังเลย ต้องออกมาเลิศ <gasps> มีไอเดียแล้ว ฉีกซองแบบนุ่มนวลออกมาแล้วหนึ่ง ถึงเวลาจุ่มลงไปในลาวารับประกันความ perfect เบอร์เริ่มเทิมเลย จุ่มลงไปอีก ให้เท่ากับแตงโม Amazing Thailand อุ๊ยเกี่ยวอะไร <laughs> เฮีย รับไปจ้า ฉันต้องปกป้องเค้กให้ได้ นี่เลยเธอน่ะเล่นผิดคนแล้วโอ้ไม่ อย่ามาทางนี้สิ ถึงเวลาหม่ำต่อ รอบนี้จะเป็นอะไรกันนะโอ้โห ช็อกโกแลตแล้วก็เค้กพาสเทลยอดเยี่ยม เหมือนโชคจะเข้าข้างฉันแล้วอะ ถึงเวลาตกแต่งเค้ก อิจฉาตาร้อนของฉันได้กระจึงเดียวเอง สู้ๆนะจ๊ะเพื่อนสาวไปต่อไม่รอแล้วนะ อันเนี้ยน่าหม่ำ จะหมดปะเนี่ยยังเหลืออีกเป็นกองเลย ชีวิตฉันเนี่ยมันช่างแสนหวาน เรียบร้อยสวยหรูดูดีอ่ะใครก็เทียบไม่ได้ถึงเวลาลิ้มลองรส จะทำยังไงให้สวยเหรอโอ้ยปวดหัวจะมันเลยเฮ้ย อาฮ่าวันนี้วันเกิดฉันนี่นาขอของขวัญหน่อยสิ อยากได้เค้กเหรอนอนฝันไปสิยะ ฮะนี่มันวันเกิดฉันนะ เอานี่ไปขอบใจนะจ๊ะเธอ แกะสลักรูปดาวด้วยเข็มก่อนหมดเวลาเริ่มได้ถ้าหักแล้วก็โดนลงโทษถือสวยละ หักแล้วไม่เฮ้ยน้ำเชื่อมเต็มเลยอ่ะขำจะมัด เค้กนี่มันน่ารับทานอ่ะของตกแต่งมาแวว ฉันได้แคนดี้ ส่วนเธอได้ <laughs> ข้าวโพดอ่ะ ทำแบบนี้กับฉันได้ไงอ่ะในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉันสักที ต้องจัดหนักจัดเต็มซะหน่อยแล้วราด ถุงเดียวมันน้อยเกินไปไหม ต้องเบิ้ลอีกเทลงไปเลย ที่สุดในความปัง แล้วจะทำอะไรกับพวกข้าวโพดนี่ดีอะ แบ่งให้ฉันสักนิดหนึ่งได้เปล่าไม่มีทางหรอกยะ เฮ้ยไม่รู้ไม่ชี้ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ดูดมันให้หมดไปเลย นี่สิ่งที่ฉันต้องการเนี่ย ลูกบอลแคนดี้ยักษ์ของฉันยังไงล่ะ Amazing เอาละถึงเวลาตกแต่ง อร่อยจัง เดี๋ยวนะบอกว่าไม่ให้ไงอยากจะมาขโมยไปอีกเหรอ คิดว่าฉันจะยอมได้ยังไงอะฮะ เกมอน ไฟฟ้าแสนโวลต์เจ้าเค้กหนีไปแล้วไม่ ป๊อปคอร์นระเบิด จัดเต็มไปเลยพี่ ใหญ่บ้าเอ้ย แค่เขียวเขียว แล้วไหนของตกแต่งอ่ะนี่สิขนมหวานที่ฉันฝันมานานแล้ว ล้อเล่นปะอันเดียวเหรอ สมน้ำหน้าถึงเวลาตกแต่งและ เอาไปเลย10 คะแนนเต็ม <laughs> เอาอีก ต้องเลือสแมนแตนแค่เห็นก็น้ำลายไหลไปทางช้างเผือกหอมละมุนเห็นแล้วน้ำตาจะไหลเลยอะ เอาอีก คิดออกแล้วล่ะ ฮัน จับตาดูให้ดีกันแล้วกัน ไดโนเสาร์ทาดา เฮ้ยจะเขมือบให้หมดเลย เสียงคำรามอะไรอ่ะหมาแม่ ไดโนเสาร์ ฉันเป็นก่อนนะ Oh my gosh ขำเป็นบ้าหลอกง่ายซะจริงๆเลย ตื่นเต้นอ่ะภูเขาขนมหวานเหรอเยลลี่โคลาแล้วก็ลูกอมเย็นชื่นใจน่ารักตะมุตะมิจริงๆเลยเริ่มจากไหนดีนะโยเยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ ต้องเป็นเค้กที่เลิศที่สุดแน่นอน เริ่มได้ ไม่รอแล้วนะจ๊ะ ถึงเวลาเขมือบเดินใจจริงๆเลย เสร็จเรียบร้อยเค้กโคลาซ่าระเบิด นี่เลยสุดเด็ดใส่ลงไปในเค้กด้วยนะเริ่มเลยเนี่ยไม่ใช่โค้กธรรมดานะจ๊ะเพราะว่ามันคือโคลาเยลลี่น้ำผึ้ง รสมากแม่แค่เห็นก็หวานขึ้นตาใส่จัดเต็มไม่มีกักเลยน่ากินหรือเปล่าเลยจ้ะเพื่อน ขอบใจเจ้าของ <laughs> ไม่ปราสาทโค้กของฉันอะเธอหาเรื่องผิดคนแล้วถึงเวลาลิ้มลองผลงานที่แสนภาคภูมิใจ เย้ เจอแล้วเตรียมตัวเซอร์ไพรส์ <laughs> รับบทเรียนไปซะ เค้กระเบิด เฮ้อเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แหวะ จะเป็นอะไรนะเค้ก มัฟฟิน <gasps> แค่นี้เหรอทำใจนะจ๊ะดูฉันสิ ได้ครีมหลากหลายรสชาติจัดเต็มไปเลยอ่ะเริ่มจากไหนดีนะ สีเหลืองก่อนละกัน หูน่ากินนะ สีเหลืองแสบตา บีบเข้าไปเลย สุดปังถึงเวลาใช้สีต่อไปสักทีนี่สีฟ้าสดใส เจ๋งเกือบลืมสีเขียวไปแน่บีบใส่ไปเยอะๆเลยเดี๋ยวมันก็สวยเองนั่นแหละ <laughs> ฮะหมดโบเบแล้ว แหมดูหน้าฉันด้วย ใช่ ยังพอมีหวังอยู่ เกลี่ยทุกอย่างให้เข้ากันอย่างช้าๆอ้าวไม่เห็นจะมีอะไรเลย เฮ้ย ที่ฉันบ้างนะลุยได้ ถุงเท้าออกมาให้หมดเลย ดูนี่ซอสครีมแต่งหน้า DIY by Jessie ตัดจุกซะหน่อย จากนั้นก็บีบยาฮูหน้าตาดูดีอะรอผลงานชิ้นโบแดงได้เลยเรียบร้อย นี่ มัฟฟินยูนิคอร์น มันชักจะเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ถึงเวลาใช้เงินแก้ปัญหา จัดไป ฉันนี่มันสวยรวยปังเหมาะกับเค้กแบบหรูหรา อร่อยอ่ะ โอเคฮะเจส หายไปไหนแล้ว เจสซี่ ไงล่ะจ้าเพื่อนสาว <laughs> สนุกกันใหญ่เลยละสิตอนใหม่มาเรื่อยๆอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งและทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยล่ะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย